สวัสดีครับทุกท่าน The Toon Tenet ของเราในวันนี้จะมาเจาะลึกมุมมืดมุมหนึ่งของวงการมังงะญี่ปุ่น อันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย มีมังงะมากมายหลายแนวครับ ที่ถูกเขียนขึ้นมาในแต่ละปี ไม่ว่าจะเป็นแนวยอดฮิตอย่างโชเน็น แนวที่มีเด็กวัยรุ่นชายเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก เนื้อเรื่องก็จะมีความซีเรียสแต่ยังแทรกมุกตลกและกลิ่นอายของความสดใสเอาไว้ มีโชโจครับ การ์ตูนแนวที่สร้างมาเพื่อสาวๆ ที่เนื้อเรื่องส่วนใหญ่มักเน้นไปถึงความสัมพันธ์แบบโรแมนติก หรือถ้าใครต้องการอ่านเนื้อเรื่องที่มีความซีเรียสที่รุนแรงขึ้น โหดๆ dark ๆหน่อย ก็จะมีแนวที่เขาเรียกกันว่าเซเนน ที่จะเจาะกลุ่มผู้ชายที่กำลังเป็นวัยรุ่นไปจนไปถึงวัยทำงาน หรือหากใครครับอยากได้เนื้อเรื่องที่จริงจังและสะท้อนสภาพสังคม อันมืดมนมากขึ้นกว่านี้ไปอีกแล้วก็ ก็จะมีแนวอย่างเกคิงะให้เราได้ลองมาหาอ่าน อย่างไรก็ตามครับ ผลงานแนวต่างๆที่ผมได้พูดถึง ไม่ว่าจะแบบที่แสดงเนื้อหาอันสดใส หรือสะท้อนความเน่าเฟะของสังคมในแต่ละยุคสมัย อย่างไรก็ตาม มันก็เริ่มมาด้วยจุดประสงค์ที่อยากจะสร้างความสุขให้กับผู้อ่านในแต่ละกลุ่ม และพยายามจะสะท้อนปัญหาบางอย่างในสังคมที่ตัวผู้เขียนมองเห็น แต่มันก็มีมังงะอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่เนื้อหาของมันแสดงออกมาให้เห็นเลยว่ามันไม่ได้ถูกเขียนมาด้วยความตั้งใจแบบปกติ อิทธิพลของมันที่มีต่อสังคมก็นับว่าอยู่ในเชิงลบ และยิ่งไปกว่านั้น หากพิจารณาถึงจุดประสงค์เบื้องหลังที่มันถูกเขียนขึ้นมา นี่อาจจะเป็นมังงะที่สามารถถูกเรียกได้ว่าเป็น ผลงานที่ชั่วร้ายที่สุดเท่าที่เคยถูกตีพิมพ์ออกมาเลยก็ว่าได้ มันมีชื่อว่า โชเอสึจินชิริกิ มังงะที่ถูกสร้างมาโดยลัทธิ โอมชิริเกียว ฟังถึงตรงนี้ครับ ผมเชื่อว่าคนที่รู้จักชื่อของลัทธิที่ผมกล่าวไปก็คงรู้สึกแล้วว่า ไอ้มังงะเรื่องที่ผมกล่าวถึงเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมา ด้วยจุดประสงค์ที่ไม่ธรรมดาแน่ๆ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักครับ ผมจะ ย้อนความให้สักหน่อยครับ เกี่ยวกับลัทธิคลั่งที่เชื่อในเรื่องของวันสิ้นโลกอย่างโอมชิริเกียว ลัทธินี้ครับถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ หรือก็คือเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว โดยชายที่มีชื่อว่า มัตสึโมโตะ ชิซุโอะ หรือที่ต่อมาคนจะรู้จักในชื่อของอาซาฮาระโชโกะ ศาสดาของลัทธิโอมชิริเกียว ที่มีพื้นเพมาจากครอบครัวที่ยากจน และตัวเขาเอง ก็ประสบกับปัญหาสุขภาพ นั่นก็คือการที่ตาซ้ายของเขา มันบอดสนิท ส่วนตาขวาก็มองเห็นได้เพียงลางๆเท่านั้น ซึ่งนี่ทำให้หลายคนแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะเป็นชายที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเลวร้าย ในระดับที่สามารถสะเทือนประเทศญี่ปุ่นได้ในเวลาต่อมา สำหรับความเชื่อของลัทธิโอมชินริเกียวครับ มันก็ถูกสร้างมาจากการดึงความเชื่อที่มีอยู่แล้วบนโลก ทั้งหลักธรรมของพุทธศาสนา บทภาวนาจากคริสต์ ตำนานเรื่องเล่าของฮินดู และแนวคิดเรื่องวันสิ้นโลก มาผสมกันจนเป็นคำสอนเฉพาะของลัทธินี้ โดยผ่านการถ่ายทอดเรื่องราว ด้วยวาทศิลป์อันนุ่มนวลที่ทำให้คนคล้อยตามของชายที่ชื่อว่าอาซาฮาระโชโกะ ที่ได้เริ่มถ่ายทอดความเชื่อในช่วงเวลาที่เจ้าตัวกำลังเปิดกิจการโรงเรียนสอนโยคะ แต่มันก็อาจจะเพราะเสน่ห์ กลวิธีบางอย่าง รวมทั้งสภาพสังคมของญี่ปุ่นที่บอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่สอง มันเลยทำให้คนที่เชื่อในลัทธินี้ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล โดยเหล่าสาวกที่ศรัทธาในโอมชินริเกียว ก็มีตั้งแต่คนทั่วไป มหาเศรษฐี หมอ ทนายความ จะเห็นได้ว่าสมาชิกของลัทธินี้แทรกซึมไปอยู่ในหลากหลายวงการ แถมตัวลัทธิเองยังได้รับการจดทะเบียนเป็นองค์กรศาสนาแบบถูกกฎหมาย และสามารถขยายสาขาได้ไปยันประเทศรัสเซีย และบางคนก็เชื่อในลัทธินี้อย่างสุดหัวใจ บางคนพร้อมจะทุ่มเงินเก็บทั้งชีวิตเพื่อสนับสนุนลัทธิ บางคนพร้อมจะตัดขาดกับครอบครัวเพื่อมาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ โดยที่อาซาฮาระโชโกะ มักจะพูดถึงเรื่องที่ว่าวันสิ้นโลกกำลังนับถอยหลังเข้ามาใกล้ทุกที หากแต่หากคุณเป็นสมาชิกของโอมชินริเกียวแล้วก็ พวกคุณจะเป็นกลุ่มบุคคลเดียวที่เหลือรอดอย่างแน่นอน ซึ่งภายใต้เปลือกที่แสดงออกมาต่อคนภายนอกว่ากิจกรรมของที่นี่มีเพียงแค่การเผยแพร่คำสอน การทำสมาธิ และการฝึกโยคะ ความจริงแล้ว ลัทธิที่ชื่อโอมชินริเกียว ได้ซ่อนด้านมืดเอาไว้มากมาย พวกเขาได้กระทำผิดกฎหมายหลายอย่าง ตั้งแต่การต้มตุ๋น การค้ายา การค้าขายอาวุธสงคราม หรือแม้แต่การซุ่มพัฒนาอาวุธเคมี และในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าห้า หรือที่ตรงกับปีพุทธศักราช สองห้าสามแปด ในตอนนั้น ก็ได้มีเหตุการณ์ที่จะเป็นหมุดหมายทำให้คนทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยของเรา ได้รู้จักกับลัทธิที่ชื่อโอมชินริเกียวขึ้นมา นั่นคือเหตุการณ์ที่สมาชิกในลัทธินี้ทั้งหมด ห้า คน ได้ทำการก่อการร้ายในกรุงโตเกียว ด้วยก๊าซพิษไร้สีไร้กลิ่น ที่มีฤทธิ์ทำลายระบบประสาทที่เรียกว่าก๊าซซาริน โดยการนำมันไปปล่อยไว้ในรถไฟใต้ดินกรุงโตเกียวในช่วงเวลา แปดโมงเช้าที่มีคนพลุกพล่าน ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับ ได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปถึง สิบสาม คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หกพัน คน ซึ่งคำว่าได้รับบาดเจ็บ มันก็มีทั้งสถานเบา แบบที่เป็นลมหน้ามืด และก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสถานหนัก อย่างเช่นในกรณีหนึ่ง ที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องรับเคราะห์เพราะก๊าซซาริน ได้ไปละลายคอนแทคเลนส์ของเธอ จนเข้าไปถึงลูกตา ซึ่งนั่นทำให้เธอต้องสูญเสียดวงตาทั้งสองข้างไป การกระทำที่ร้ายแรงขนาดนี้ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าทางการญี่ปุ่นไม่ยอมแน่ การสืบสวนดำเนินไปจนทางตำรวจได้ค้นพบหลักฐานที่โยงไปถึงโอมชินริเกียว และพวกเขาก็ยิ่งพบความดำมืดของลัทธินี้มากยิ่งขึ้น เช่น มีการลักพาตัว มีห้องเผาศพ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม พบถังสารเคมีนับพันถัง และพบเงินซุกซ่อนอยู่เป็นจำนวนมหาศาล ท้ายที่สุด ทางตำรวจก็จับตัวสมาชิกของลัทธินี้ได้มากกว่า หนึ่งร้อย คน รวมถึงตัวศาสดาอย่างอาซาฮาระโชโกะด้วยเช่นกัน ซึ่งในปี สองพันสิบแปด ตัวเขาและแกนนำลัทธิอีก สิบสอง คน ก็ถูกตัดสินประหารชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อย แต่อย่างไรก็ตาม แม้ตัวผู้นำลัทธิจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีข่าวการก่ออาชญากรรมจากลัทธินี้อยู่ และเหล่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตามล่า และเฝ้าสังเกตหาสมาชิกโอมชินริเกียวที่ยังคงลอยนวลถึงทุกวันนี้ต่อไป กลับมาที่เนื้อหาหลักของเราครับ ก่อนหน้านี้ผมได้มีการเปรยกับทุกท่านไปแล้วว่า นอกเหนือจากเรื่องของสภาพสังคม เสน่ห์ในการใช้วาทศิลป์ส่วนตัวของผู้นำลัทธิ พวกเขาก็ยังมีกลวิธีที่ใช้ในการปลูกฝังความเชื่ออีกด้วย หนึ่งในกลวิธีเหล่านั้นครับ คือการเขียนหนังสือเพื่อดึงดูดผู้คน แต่หนังสือหลักธรรมหรือปรัชญา มันก็คงดึงดูดได้แต่ผู้ใหญ่บางคน แล้วหากพวกเขาอยากโฆษณาตัวเองให้กับพวกเด็กๆหรือวัยรุ่นด้วยล่ะ หนึ่งในวิธีการที่เป็นคำตอบของพวกเขานั่นก็คือ มังงะครับ โดยหากเราถามว่าผลงานของพวกเขาเนี่ย มันดีถึงขนาดที่จะได้รับการตีพิมพ์วางขายเลยเหรอ แน่นอนครับว่าไม่อยู่แล้ว แต่เช่นเดียวกันกับที่เราเคยได้ยินคำว่าวงการมวยใต้ดิน วงการเพลงใต้ดิน มังงะเอง มันก็มีวงการใต้ดินด้วยเหมือนกันครับ ซึ่งนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโชเอสึจินชิริกิ หรือหากนำไปแปลไทยก็จะมีความหมายว่า พลังศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่อยู่เหนือกว่า หรือผู้ที่อยู่เหนือธรรมชาติอะไรทำนองนั้นครับ โดยเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่มังงะนะครับ แม้แต่อนิเมะมันก็ยังมี ซึ่งผลงานทั้งสองรูปแบบมาจากบริษัทของพวกเขาที่เรียกว่า โอมแมท ซึ่งก็คือการนำคำว่าโอมชื่อย่อของลัทธิ มาต่อด้วย เอ็ม เอ ที ที่มาจากคำว่า มังงะ แอนิเมชัน และทีมนั่นเองครับ โดยสำหรับตัวของอนิเมะเนี่ยก็น่าแปลกว่าทำไม YouTube ไม่แบน เพราะทุกวันนี้แม้จะไม่มาก แต่เราก็สามารถค้นหาอนิเมะเรื่องนี้มาดูได้ง่ายๆผ่านทาง YouTube และที่น่าแปลกใจกว่านั้นก็คือ พวกเขายังมีผลงานอนิเมะ ที่ผสมกับเนื้อหาที่เป็น documentary เข้าไปด้วยนิดนึงที่มีชื่อว่า โทเอสึเซไคอยู่ด้วย แถมยอดวิวไม่ใช่น้อยๆนะครับ มากกว่า สอง ล้าน ซึ่งในผลงานเรื่องนี้ครับ มันก็อัปโหลดผ่านทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า วิดีโอโอม เลย ซึ่งอย่างที่บอกครับว่ามันก็คือตัวย่อของโอมชิริเกียวนั่นแหละ กลับมาที่โชเอสึจินชิริกิครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีมังงะกับเขาด้วย เพราะในปัจจุบันนี้มันนับว่าเป็นของหายากและถูกแบนจากญี่ปุ่นไปแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ มันจะหายากแค่ไหน ใน Amazon กับ eBay มันก็มีขายอยู่ดีแหละ ถ้าใครอยากลองอ่านก็ไปหาดูแล้วกันนะครับ โดยเรื่องราวของมังงะเรื่องนี้ครับ จะเกี่ยวข้องกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้ไปรู้จักกับลัทธิที่ชื่อ โอมชิริเกียว และเขาก็รู้สึกหลงใหลมันตั้งแต่แรกที่ได้ยินชื่อ เขาจึงตัดสินใจไปเข้าร่วมกับลัทธิและมันได้ช่วยให้เขา หลุดพ้นจากบาปหรือบรรลุสัจธรรมอะไรบางอย่าง เทือกนั้นแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ พ่อแม่ของชายหนุ่มได้รู้เรื่องนี้ และพวกเขาก็กลัวที่ลูกชายจะไปเข้าร่วมกับลัทธิประหลาด จึงตัดสินใจขังชายหนุ่มเอาไว้ในห้อง แต่ศาสดาอย่างอาซาฮาระโชโกะสัมผัสได้ว่า ชายหนุ่มผู้ศรัทธาของเขากำลังประสบปัญหา เขาจึงออกคำสั่งให้สาวกตามหาและหาทางปล่อยตัวชายหนุ่มคนนี้ โดยการช่วยเหลือตัวเขา ออกจากพ่อแม่ที่ไม่อยากให้เขาไปเข้าร่วมกับลัทธิน่าสงสัย และเรื่องราวก็จบลงด้วย ชายหนุ่มได้ออกจากบ้านที่มีพ่อแม่ผู้มีใจอันเป็นอคติมาเข้าร่วมกับลัทธินี้ และในมังงะครับยังมีการบอกวิธีการที่คนอ่านจะติดต่อกับทางลัทธิเพื่อมาเข้าร่วมได้ด้วย เอาตรงๆนะ ในมุมมองผมคือ เนื้อเรื่องเนี่ยมันห่วยแตกแล้วก็ฝืนมากๆเลยแหละ มันคือการพยายามบิดเบือนตรรกะความเป็นจริงแบบชัดเจนน่ะ ด้วยการสร้างภาพให้อาซาฮาระโชโกะคือผู้รู้แจ้งที่สัมผัสถึงความเศร้าของผู้ที่ศรัทธาตัวเขาได้ และอาซาฮาระโชโกะก็เป็นพ่อพระที่พยายามทำทุกทางเพื่อช่วยเหลือชายหนุ่มออกมา แต่ช่วยเหลือจากพ่อแม่นะ แล้วแอบแนบด้วยช่องทางการติดต่อ เสมือนเป็นการชักชวนคนอ่านแบบตรงๆ โดยผมเชื่อว่าแม้ตอนนี้ทุกคนอาจจะมีความคิดในใจกันว่า ไอ้เรื่องแบบนี้อะนะ ใครมันจะไปเชื่อวะ แต่หากเราลองคิดดูว่า หากมันไปอยู่ในมือของเด็ก หรือคนที่ยังไม่มีวิจารณญาณล่ะครับ ผมคิดว่าผลลัพธ์ของมันน่ากลัวไม่น้อยเลยนะ เพราะผมลองคิดถึงในช่วงเวลาที่ตัวเองยังเป็นเด็กมัธยมต้นน่ะ ผมยังเคยเชื่อเลยว่าวิชาเว่อร์ๆในบากิอ่ะมันทำได้จริง หรือย้อนไปสมัยประถมครับ ผมยังเคยเชื่อเลยว่านั่งสมาธิ แล้วผมจะบินได้เหมือนในดราก้อนบอล เพราะงั้น แม้จะเพียงน้อยนิด แต่หากเนื้อเรื่องของมันทำให้ใครถูกใจหรือเพลิดเพลินได้ โอกาสที่คนคนนั้นจะซึมซับและศรัทธาในลัทธิคลั่งอย่างโอมชินริเกียว มันก็ไม่ได้เป็นศูนย์ และสาเหตุที่โชเอสึจินชินริกิ สมควรถูกเรียกว่ามังงะที่ชั่วร้ายที่สุด ก็เพราะว่าเนื้อหาของมัน ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากความพยายามที่จะล้างสมองคนอ่าน เอาละครับ เนื้อหาในคลิปนี้ของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ที่เห็นอะไรกับคอนเทนต์นี้ก็มาคอมเมนต์แชร์ความเห็นกันได้ และถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ให้กับช่อง วายโอ วายโอ และฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ หากใครอยากติดตามข่าวสารหรืออ่านบทความเกี่ยวกับอนิเมะก็ไปได้ที่ Facebook Fanpage เสพติดการ์ตูน by Whyoyooh ได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ